สบายดีสุขุสุคน
บายดีจ้าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
คือมืดคือคือแท้เนาะโอ้ยหันมาพี่ได้นะมุมมาพี่แล้ว
มันแจ้งบ่
<laughs> ทางนี้แจ้งสิพาคัดผิวเลย
เอาเอาเอา
บัดชองได้
สบายดีสบายดี
คัดให้พี่น้องเฮาเบิ่งว่า
มา
คัดให้ขาวเนี่ยคอยเนี่ยคือมาเละพี่พี่แท้
อัน นั่นแหละคัดอันที่ว่าอัน เอฟ ซี ผากมาให้มื้อนั่นแหละ
น้องคนสิคัดผิว
คัดน้ำกัน
สูตรครัวเจ้าสาวผู้ป้าเป็นตาสีขาวสีงาม
นั่นแหละ
เจ้าสาวว่าซะ
สบายดีพี่น้องสุขุสุคน
อืม
คัดเบิ้งไผสิเกี้ยง
เนาะ
แต่ว่าอัน อยากบอกอย่างนึงว่าคัดกับพุกหนึ่งนี่บ่ค่อยเห็นผลดอก ก็สิใช้ๆออกมาแต่ว่าเราต้องใช้ประจำนั่นแหละ
เพิ่นเฮ็ดขายบ่เนี่ยบ่
เพิ่นเฮ็ดขายได้
เออ
เพิ่นเฮ็ดขาย คอยก็เอาน้ำมาแล้วบัดนี้
สาวน้อยคัดก็งามอยู่ดอกกะผิวเราบ่ทันได้เฒ่านี่
ผิวเกลี้ยงเนาะ
ผิวเราเกลี้ยงแล้วยังบ่ได้เหี่ยวคือข่อย
โอ้ย เยี่ยงคือกันนั่นแหล้วผู้ใดก็
ลองเบิ่งเดี๋ยวสิอันซูมภาพไปใกล้ให้พี่น้องเขาได้ดู
ข่อยบ่มันเหี่ยวแล้วนางหยาบอะ
ตอนหาเอาห้องก็เริ่มให้
โอ้ยเอาก็เดี๋ยวก็
ก็ยังเอายังห้องห้องห้อง
ที่เมื่ออะไรบอกเลยเด้อ เออก็บอกแล้วเนาะอันนั้นเนาะของเครื่องอะก็อยู่ถังเนาะ
เออบ่บอกได้เครื่องอยู่ในเฮือนเจ้า
เมื่อรถสาเครื่องจนเต็มถังเอาอยู่แจไว้
เอาคันซ้ำก่อน
อ่าผู้สิคัดกะยังหากันทราบอยู่เด้อพี่น้องเด้ออยากเมี่ยงตัวแห้ตัวแห้งามเลยเนาะ
เออนะเออมาตามกี่ปะจังน้อยข่อยสิเฮ็ดเด้อ
เห็นไหม เห็นรถเห็นรถ
ข่อยเออข่อยเฮ็ดแล้วมันนี่ว่าข่อยว่าอยากส่งข่อยเฮ็ดแล้วส่ง
ถั่วแห้งผักเอาเลย
มาชัวแห้
อืออ่อนอะไร
เอออ่อนๆค่ะตั้มหัวสีไทย
อ่อนอะไรป้าเด็ดมาล่างล่างอะไร
ข่อยสิตามข่อยสิตาม
ตามหมดใครใส่มะขามเปียกเด้อ
เอานะแม่จัดนะแม่
เห็นหมดได้นี่
มีว่ามะขามเปียกอ่อนอยู่เพื่อนจะดำเลยเด้อ
ใส่หน้า เจ้าเฮ็ดก่อน
อันนี้เด้ออันเป็นนางแบบได้นี่พี่น้องเอ้ย
เบิ่งว่าก่อนนั้นก่อนว่ามันดำสำใดเนาะก็คัดออกมา
หนูลองยา
น้าสาวน้อยกับอันน้าสาวจีดเป็นนางแบบให้ให้แน่ให้เป็นพรีเซนเตอร์
พรีเซนเตอร์โยดยอดแขนเสือก่อนไหม
บ่ได้ยากนะ ยอกอยู่
อืม
พรีเซนเตอร์ เบิ่งเบิ่งแลก่อนตำอิดตำอิดไผค่ะอันนี้เออ
โอ้ยก็ไปเลยคนดำคนขาวเนาะ
น้าสาวขาว ผิวเจ้าหันดำอยู่แต่ดำเกลี้ยงผิวพลังหมักนี่
เอาแล้ว มีวันหลังมาคัดคัดไปเลยอ้นเอา
ผิว อีนี่เลย มามาขอสิคัดให้
นี่นะ เอาน้ำเอา
ต้องขึ้นเออมันหนัก
เด้อเด้อเด้อ
น้ำใส่ก่อนบ่
เอาน้ำใส่เลยเนาะ
ก็เอาน้ำใส่เนาะมันจะกันน่ะเนาะ
โอ้ยเย็นเด้มีแห้งเด้
มีแห้งบ่
ฮ้อนฮ้อนอากาศกันเนาะมื้อนี้เนาะ
มีแห้งเด้ถึกน้ำ
มาขอสิคัด ขอหากระลองไปน้อยหนึ่ง
เอ อ
ขอยแทบจะบ่ได้ใส่เลยนะพี่น้อง
แพงบ่เนี่ย
เล่าว่าแพงอยู่นะ
เพิ่นขาย ป้าโต
หักอัน
หุกเลยแหละมันมีน้ำเลย
ขอโทษ ขออภัยน้ำเอื้อยเด้อเพราะอ้นบ่มีเวลาคัด
เอออยากได้เลยเนาะ
หนาวแน่ก็เลยบ่ได้คัด ที่มีไดแต่ว่าคัด
โอ้คันข่อยข่อยสิเออสิมาขอคัดเด้อบัดนี้เด้อ
อ่าผักอะลี
มาหลดแล้วข่อยบ่ได้ค่อยได้คัด
สิแบ่งเอาแหละในพอวันมาหรือบ่
ให้ข่อยในเด้อพอกะสิเล่าเมื่อครับ
ให้ข่อยเด้อ
กระปุกเดียวหนึ่งพี่น้อง
แบ่งกันแน่
แบ่งเอาน้อยนึงเนาะบ่ได้แบ่งเอาหลายผู้ป้าขนาดน้อยเดียวยังสั่นเลยเอาเด้อพี่น้องได้เบิ่งได้ว่าสิขาวสำหรับแม่น้อย ความดำของไม่น้อยบ่ให้เว้านะ
ลองข้างหนึ่งก่อนแล้วก็มาเปรียบเทียบ
เออเนาะมาเปรียบเทียบข้างนึง มือมือสำคัญมือ
ส่วนอ้นนั่นอันน่ะเด้อ อย่าว่าสั้นว่าซี่เด้อบ่มีเวลา
เพิ่นเฮ็ดเวียกดุหลายเนาะ
บ่คันอาบน้ำขอยก็ฟ้าวอาบโลกข่อยหนาว
มันฮ้อนแล้วบัดนี้ฮะ มันวิทย์ยามหนาวแหละ
เขาก็เลยบ่ได้คัด อืม
สองมืออาบมันก็หนาวเลย
เราเราว่าคัดได้ทั้งโตได้
เว้าหยอกเพิ่นเด้อพี่น้อง
คัดหนาก็ได้บ่เนาะ
บ่
อันนี้บ่ได้ถามเด้อ
ถามมึงดูฮะสิคัดหน้านี่
อืม
เนาะหน้าเฮาดำแฮงเลยเนาะ
หน้าข่อยนี่จนบ่ได้จะเบิ่งในนี่ข่อย
ดำได้เด้อ บ่ได้ทาครีมเลยข้อยก็นอนเลย
อ่ะเศร้าละบ่ทาครีม
ทาแล้ว
เศร้าแล้วนะขี้ข้าน
มานะ
เศร้าแล้วครีมเหลืองๆอันเศร้าแล้ว
นะ ขี้ข้าน
อ้าว
ขี้ข้านเด้อพี่น้องเนาะเมื่อยแล้วเด้อ
เปลี่ยนใหม่เรื่อยๆ
แพ้แล้วสงสัยใช้เฮานี่แพ้เครื่องสำอางก็ว่าเด้อ
เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
หน้านางอ้นกับเขาฝ่าได้อ้นเลยเนาะ
เข้าฝา
ข่อยคือกันนี่เด้นี่นี่
แสบได้
เราบ่ได้เข้า
หุ
แซ่บบ่
มันตุ่ม
หุเบิ่งข้างหนึ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เข้าแต่ว่า มันบ่เกิดตุ่มแท้มันจะเกิดตุ่ม
แซ่ไว้บ่อันนั้นแซ่ไว้บ่หุกละแซ่ไว้บ่เนี่ย
แช่ไว้กระปะเนี่ยสิบห้านาทีหมดแล้วเจ้าก็
จักสิบห้านาที เบิ่งขอยมาใส่อีกลูก
ใส่
หอม
คือใส่
บ่เลย
ขี้เหม็นเนาะ
ลายแท้
หอมขอยันบกขาวเนาะ
หอมเด้หอมน้ำผึ้ง
เนาะหอมมะลิเนาะ
ผสมน้ำผึ้งน้ำได้นี่ผสม
เราให้คัดถั่วทั้งกระโตเลยได้คัดได้ทั้งถั่วทั้งกระโตเลยได้
บ่โอแล้วบัดนี้เนาะดีอยากได้เด้เนาะ
สั่งได้เด้อ
สั่งได้เด้อ
โปรโมทเลย
เอื้อยบอกข่อยในเด้อกระปุกข่อยใด
ราคามันเนาะราคามัน
พี่ยังน้อข่อยก็ลืมสื่อเลยพี่น้องบาทนี้
อืมกลมอัพโหลดอัมซัมเมอร์เจ้านี่จ้ะ
อืมอีหลีเด้ ข่อยอ่านสื่อเล่าเมื่อตะกี้นี่แล้วข่อยก็มาตั้งกล้องแล้วข่อยก็ลืมแล้ว
บอกเบอร์โทรบอกชื่อคัน
อืม
มีเบอร์โทรเพิ่นอยู่ในนี้เด้
นี่เด้เบอร์โทรนี่ศูนย์เก้าเจ็ด สองเก้าห้าห้า
ยังไข้หวัดอยู่หน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อก็ไข้แน่แหละ
สามเก้าสอง นี่เด้อ พี่น้องเด้อ โอ้ย
คัดให้เราเราต่อรถเจ้า
มา
จีบต่อเลย
เอาน้ำใส่ไม่แห้งเลย
อาบน้ำมันก็คัดเนาะโอ้คือสิคักเนาะ
ไผ่สีขาว เออนั่งคัดในห้องน้ำค่อยคัดไป
นั่งคัดแค่อันครึ่งชั่วโมงเนาะ
ค่อยว่าอันเป็นอัน
ขาวได้นี่
คือสีอันใส่ดีอยู่
ดีแต่เขาเบิ่งหมดได้ดีคักอะ
แต่ว่าต้องใส่ประจำเด้อพี่น้อง ค่อยว่านะ
เราบดขมิ้นใช่ได้เนาะครับ
อืม ขี้หมี
นมผงเอออันผงเกลือน่ะเด้
หอม
เกลือน้ำ
หอม
ผงเกลือน่ะนำเนี่ย
เซาจีดนะเราขาวอยู่แล้ว
หอมยังวะ
เออเราคนขาว
อืม
ใช่จะมาขาวได้ขาวดีแล้วเราเนาะ
ขาวขาเรานะ
เขาอันอันเขานั่ง
คืออันยอดอัน
นั่งนุกเออ
กล้วยนะ หยวกกล้วยฮะ
เออมันขาวอะไร ขนาดว่าเราอยู่นะได้เราอยู่บ้านนอกได้เนาะ
อยู่ ผู้ในเมืองนี่
เฮาอยู่ ผู้อยู่ในเมืองพี่น้องเอ้ยขานั่น บ่ให้เว้าแหละเนี่ย เนื้อหนังไผมันเนาะ
อืม เอาคัดเอาได้ป่ะเนี่ยเบิ้งข่อยก็สิลองค้างหนึ่ง
อืม ต้องเลยแหละ เกลือน้ำนี่ น้ำตาลทรายบ่หรือว่าเกลือครับ
ค่อยว่า กระปุกหนึ่งบ่ต่ำกว่าสามร้อยไปจักดิ
ก็สิว่าประมาณคันว่าสามร้อยก็พอซื้อได้
อันนี้ค่อยไล่ขั้นต่ำ แม่นห้าร้อยคุณบอก
อ้าว
ป้าขมือขาวหัวขอยลงเลยได้นี่
โอ้ป้านนี่ก็ยังบ่ลงอยู่บ่
อืมดอน
ไปใช้ก็บ่ได้ให้ไปนะ
ลง
อืม
อือ
มันขาว
เบิ่งยังกะขาวหมด
อือ
ก้นก็ต้นโตนยังว่า
พลังมากเลยได้ฮะ
เออก้นมันก็โตนเนาะ
เออ คอยเห็นแต่คลิปอันนั้น
พอเห็นคลิปมันฮอนแอวฮอนก้นอะไรเนาะเออ
สั่นก้นใส่กล้องฮะ
เออดอกแดกดอกแดกฮะ
ดอกแดกดอกแดกดอกแดกคนละหมักเบิ่งคอยเบิ่งแล้วคอยหัว
เออ ม่วนได้เนาะเขาเขาก็เบิ่งเบิ่งได้คอยแบบนะ
อันก้นผู้เละๆแห้งกระเต็กงั้นนะสั่นใส่กล้องอะนะ
อืมมีอะไร
หัวข่อยแล้ว
ผู้ขาวๆเนี่ยเป็นตาเบิ่งเออ
แอฟริกาดำมาเนาะโอ้โหขาวๆไปแต่เบิ่งอยู่พี่น้องเป็นผู้ดำๆมานะโอ้ย
บ่อยากสิว่าภาค
คันได้ว่ามันแบบเกลี้ยงเนียนนุ่มคือน้ำผึ้งอะใครเด้องามแบบนะฮะ
อยากไปเสริมว่ะ
นี่สีแทนได้สีข่อยนี่
อืมสีพลังมาก
อืมสีแบบว่า
เจ้าอย่าเผาคัดเอามาเปรียบเทียบกันก่อน
เออ ลืมไปล้างออกก่อน
<laughs> เอามาเปรียบเทียบกันละข้างก่อนให้พี่น้องเขาเบิ่งก่อน เออเขาคัดไปแล้วมันเป็นยังไง
บ่
พวกเจ้าข้างนี้ล่างออกได้แล้วมั้ง
เนาะเอา
ฮอดแล้วบ่หาทีสิบนาที
อันไว้เอาไว้
ตั้งโมงใช่ไหมไหม
มันถึงไหม
เอาตั้งโมงใส่
มันโทษเลยนะมันมันเห็นผลเลยคันคัดนะ
มันก็มีนาทีมันอยู่เอ้ย ว่า
ชื่อเพิ่นกับพี่อโนไทย พี่อโนไทยเด้อเจ้าของเรา
หอมแบบได้แบบหนึ่งเนาะหอมเนาะ
หอมเด้
มันเป็นอะไร
อ่านุ่ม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 แห้งอะไร
มันหอม
มาเปรียบเทียบดูบันเปรียบเทียบข้อลูกขาเปรียบเทียบไป
เปรียบเทียบกันเอ้า
ทิบ ทิบ
<laughs> โอ้ยผู้เฮ็ดอันโฆษณาผู้เอ้ยนี่ให้เลยกะบ่เป็นเด้อเอ้ยเด้อ
วะ
สิว่าใดๆเนาะมันก็
จักสิว่าแนวใด
มันก็รู้สึกเกลี้ยง
นุ่ม
เบาเบานุ่มนุ่มในกระต้นกระโตแนวนี้ บ่นุ่มอันนี้นุ่มนะ
แต่ว่าอันโตอันกินอันชงใส่น้ำหันมือกินมือบ่นะก็ได้
ดีบ่ อืม
เอ้ามือคือพ่อโอ้คือพ่อเลยเนาะเอามากิน
กินมันก็บ่เห็นผลแล้วเขาต้องกินเป็นเวลาของมันเลย
เออ มันลืมได
บางทีเขาก็ลืมนอนเลยเห็นบอก
บ่แม่นกินตอนเช้า
คือทาครีมไปแล้วข่อยบอกเขาบอกทาตอนแรกเด้อรับเลยบางเทื่อ
แล้วเขากินตอนเช้าได
เออค่ะ
ซองอะนะนะมันมีเจ็ดซองบ่ฮู้ว่ากล่องเท่าใดคือกันน่ะนะก็ได้
ตอนเช้านะมันบ่เป็นทาลืมดอกอ้น
เพราะว่าเขาส่งกาแฟกินมือเนาะ
ลุกมาแล้ว เนาะเฮาชงกาแฟคือ
บ่ลืมดอกข่อยกันเม
เอาเฮาผมบ่เคยกินกาแฟ
คือกินกาแฟนี่ฮัดกินโลด ฮัดกินอันนี้ลุกมายามเช้าเสียบน้ำฮ้อนกินน้ำขิงเป็นตันกันน้ำบักนาวเนาะมันจัง
ข่อยบ่ได้เปรียบนะ
ลืมเลยฮะ
มีคอลลาเจนแล้วนานเฒ่าเขาว่า
ใช้มาเปรียบเทียบด้วยบ่ได้เฮ็ดจังซี่ดู
เป็นไง
หากะล่างมันล่างออกไวโพดบ่
ปกติ
ปกติ
ปกติ หากกับพนายุมันก็เกี้ยงมันหากะอันนั้นเด้มันก็นุ่ม
นุ่ม
เกี้ยงนี่ขาวก่อน
พี่อโนไทย เออเขาก็แปลกเนาะขางบุคัดขาว <laughs> ขางคัดปัดแดง
มันแดงพี่น้องเอ้ยมันอันมันถึกสีหลายเออมัน
แพ้เกลือบ่
บ่บ่แพ้ดอกค่ะแต่มันแดงเนาะข่อยเนาะ อ่าบัดเนียนนะ
มาดูบังลองขอดูกัน
ล่างไว้แผลจุกใจ
อือนะเห็ดน้ำล้างข่อยไปจากล่างแหละ
แดงคือกันนี่
แดงเนาะเขาคัดเกลือดิจ้ะ
เออเฮาคัดเกลือมันก็แดงบัดเฮาเสร็จน้ำดีๆเฮามามาทาผิวเฮาต้องให้ ว่ามันถึกน้ำถึกน้ำ
สิคัดยามใดกะ อันนั้นมันคือว่าหนาวแท้ๆเลยบ่ได้คัด
มันวิดหนาวแล้ววันนี้อ้นเลยเฮ็ดโลดมันนี่ครับคัดคัด
อืม คัดเถอะ นุ่ม
ไม่จีนได้เห็นว่าพี่น้อง
เอาเบิ่งดูของข่อยนี่มัน
เออขาวขางนี่คัดเอาเออแม่นเลย
พี่น้อง
เออ
เป็นอะไร ฮะ เป็นอะไร
เนียน เนียนใช้ก่อนข้างนี่ หมอกอันนี้หมอกอันนี้เห็นขัดๆเลย เนาะ
จะวางสันบ่
เอา เออค่อยว่าจังสั้น
แต่คอยความรู้สึกของข่อยบ่นุ่ม
อันนี้มันยังมีขี้ เออ
อ่ามันนุ่ม
กระนุ่มคือกันขอยกระนุ่มเออ
อืม
นี่แห้งเลยเห็นบ่เห็นบ่นี่เห็นแห้งเลยเด้อ
แต่ว่า
อ่ะเบิ่งเบิ่งมัน
คือว่าแหละคันผู้ได้ซื้อใส่ก็
ดี
คัดประจำ
เนาะ
คัดทุกวัน
อืมคือกันกับครีมเฮาแหละ
ต้องคัดถุงมือ
หรือว่านั่นน่ะ
ใช้มือเดียวเลยอยากให้มันขาวโลดก็เป็นไปบ่ได้
พี่น้องเอ้ยเฮาทาครีมกันหน้าก็ดำดำ
เป็นได้แล้ว
ไม่นึงดอกว่ามีเวลาแน่แล้วเฮากับลืมคำมาเฮาเมื่อยเนาะแล้วก็นอนอาบน้ำก็นอนเลยบางเทื่อก็บ่
นี่นะ ก็ได้มารีวิวคัดให้เบิ่ง นี่พี่น้องผู้ใดสนใจก็ติดต่อไปได้เด้อพี่น้องเด้อศูนย์
คักอะลิหอมพี่น้องเอ้ย หอมหอม
ศูนย์เก้าเจ็ดสองเก้าห้าห้าสามเก้าสองศูนย์เก้าเจ็ดสองห้าห้า
เออข่อยคือ เป็นผื่นบ่ค่อยแพ้อะไรบ่
สามเก้าสอง
เป็นคือแดงสุดเลย
เฟซบุ๊กเราก็อ่านบ่เป็นเด้ออ่านให้เราฟังหน่อย
คือแดงขึ้นเลยบ่
เฟซบุ๊ก
อ้น
เฟซบุ๊กภาษาอังกฤษ
เออ ใช้เฟซบุ๊ก
นี่เด้นี่นี่แหละเฟซบุ๊ก
บ่แม่นเฟซบุ๊กตัวนี้ฮะ
อันนี้แล้วชื่อเพจเรานะ
เออซื้อเฟซแล้วบ่ก็อันนั้นอันหนังสือหนังสือ เราน่ะ
ภาษาอังกฤษก็ให้เจ้าอ่าน
บ่ซื้ออันก็ก็บ่เป็นตัวเดียวบ่เป็น
พี่อโนไทย
อันนี้ก็บ่แม่นเด้อันนี้ก็
แต่เพจบุ๊กเราตัวนี้
เนี่ย
อันนี้ฮัน
วังดาวได้นี่
ตัวนี้ฮันไลน์แอดไลน์เรา
เออนี่ค่ะวังดาว ซื้อดาวทางท้ายเด้อพี่น้อง
<laughs> อันนี้ได้ค่ะ
มันเป็นผื่นเลย
ไลน์ได้ค่ะ
ไล่กะอันเดียวกันน่ะนี่กะ
อันเดียวหมด
ดาว
ดาวก็
หนึ่งเก้าสามศูนย์ ยี่ห้อนี้
ให้เขาโทรหาแก้วแล้วนะบอกง่ายๆซะบันแก้วก็ส่งให้เขา สื่อเราเฟซบุ๊กเราเนาะ
มีออย คักแน่เด้อพี่น้องเด้อเลขที่
ไม่ใช่
แจ้ง เลขที่รับจดแจ้งนะ
ไม่ใช่เอา
มีออยข้างในของเราเนาะ
โอ้ราคาสองร้อยแปดสิบบาท
เออเกือบถึงสามร้อยจะเพิ่มยี่สิบบาท
สองร้อยแปดสิบบาท
ถ้าอ้นล่างล่างล่าง
ข่อยล่างก่อนเด้อมันเหิงเลยได้ข่อยค่ะ
อืม
สองร้อยแปดสิบบาทพี่น้อง
พอซื้ออยู่ได้มาคัดเนาะ
อืม คลิปในวันนี้ยังดอกสาวๆพากันคัดพี่น้องสาวๆเบิดเลย
คัดผิวด้วยจ้ะพี่น้องเด้อ
คัดผิวจ้า
สาวๆแบบว่ามีแต่ผู้เฒ่า
เอ้าใครสิไปเอิญให้โนเถาเนาะใครสิเอิญเราผู้เฒ่าพากันคัดผิว
คอยก็ไปจี้ได้เฒ่าแก้วยังใครอยู่แล้วเจ้าเนาะ
บะขอกระลักสาวแม่เฒ่าจ้า
เจ้าก็รักสามเลยนะแม่
เอาคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกเมนทุกคนที่เข้ามารับชม
ล่างก่อนไปอ่ะ
สามคนขัดผิวบ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้ะพี่น้อง นี่มันเกลี้ยงได้เห็นว่ากันเด็ก มันเกลี้ยง